พี่
ของเก่าก็อนุรักษ์ของใหม่ก็ต้องมีเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆช่องพี่อนุวัฒน์
ชาตินี้ มียอมเก็บคืน
ศูนย์หนึ่งนะครับก็ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
คนเรา
ความรู้หลายๆอย่างนะครับ พี่เขา
คุณสายใยจทาหญิง
มัก
มีความรู้เยอะนะครับ
เล็กวรรณบุตรนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
มันก็ ยอม
เราก็อิงอิงพี่เข้าไปครับ
เลยครับ
ยอม
จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นครับ <laughs>
มีผิด พลาด กันได้นะครับ
ตอนนี้ก็ใช้เครื่อง vivo นะครับ ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ แล้วก็
แล้วมีอะไร
เครื่อง
ไปดูกันค่ะมี
เครื่อง iPhone นะครับทำคลิป
เดี๋ยวเอาเขาไปทางโน้นก็รีบไปก่อนนะครับ
อันไหนอ่ะ
ไปหาอะไรทางโน้นก่อน
ไปครับไปครับตามเข้าไปนะครับ เข้าไปก็ตามเข้าไปดูนะครับ <laughs> เด็กใหม่ตามอย่างเดียวครับ โอ้ มีของมาส่งให้ลุง โอ้โห เป็นโซฟาแน่นอนนะครับ
โอ้ยไปทางโน้นไปทางโน้น
เป็นโซฟาแน่นอน
โอ้โหเห็นมองฟ้า
นางรำหายหมดแล้ว
มีอะไรมาโซฟา
เป็นโซฟานะครับมา
โซฟามาส่งบ้านลุงพล
ให้ลุงนะครับ
โอ้
จาก เอฟ ซี คุณมาแล้ว นี่นะครับแอดชิดก็เอา มาให้ลุง ไม่รู้จากไหนมานะครับ
ไม่รู้
ตื่นตาตื่นใจกันนะครับ
โอ้โห อะไรขนาดนั้น
ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี เอาของมาให้ลุงนะครับนะฮะเราก็
เอางั้นผมก็ขึ้นโน่นก็แล้วกัน
อยู่ข้างนอกนี่นะครับนะฮะ ไม่ชัดไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็ติดตามดูชมกันนะครับบรรยากาศรอบนอกกันนะได้เห็นภาพรวมๆนะครับผม อ๋อเต็มร้อยลำแล้วค่ะขอบคุณครับ กำลังดันห้าพันซับค่ะขอบคุณมากครับผมนะครับ
ตัวใหญ่ได้ป่ะเนี่ยตัวใหญ่ได้ป่ะเนี่ย
นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ กำลังมีของมาส่ง
โอ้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 เลื่อนบอกด้วยนะ
อ่า
โอ้โห
อ้าวใครเลื่อน
เลื่อนประตู
ประตูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับไว้ให้
อ๋อนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเลื่อนมาให้สุดก่อน เดี๋ยวจะดันเอาเอาโอเค วางได้จับไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมาก่อนครับ ขันนี่ก่อนยังไม่ได้ขันนี่
อ้าว
หมุนตามแล้ว นะครับอันนี้
นี่นะครับคนทำดีนะครับสิ่งดีๆก็ย่อมมาหานะครับวันนี้ป้า
อ๋อ
น่าจะเป็น เอฟ ซี ส่งมาให้ป้านะครับโอ้เป็นชุดหรูมากนะครับหรูมากหรูมาก
ไม่ เอฟ ซี ก็คุณเหน่งคุณเมย์นี่แหละครับ
เหรออ๋อคุณเมย์มาให้ อ๋อคุณเหน่งซื้อมาให้ลุงกับป้าโอ้โห
น่าจะประมาณนั้น
สุดยอดสุดยอด อ๋อโซฟานี่เป็นเตียงด้วยเนาะ ครับครับเป็นเตียงด้วย
ได้ไหมได้ไหมครับ
น่าจะเป็นเตียงด้วยนะครับ อ่าเป็นเตียงด้วยนะครับพับลงไปก็เป็นเตียงนอน
เป็นเตียงนอนได้นะคะ ปรับได้นะคะโซฟา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาได้นะอาร์ตได้ทำงานเด้อ ทางเขามาได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
นะครับก็ เป็นพี่หนึ่งเมเดย์นะครับเอาของมาให้ลุงนะครับนะฮะ เท่าที่ทราบนะครับ นะครับ ก็เยอะไปแล้วนะครับ ผมก็ออกไปนอกนะครับ ก็คงเท่านี้นะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูลำต่อนะครับเราก็จะไปดูลำต่อ
ไปดูรำถวายกันต่อนะครับ นะครับ
เอานี่นะคะก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็กลับไปดูลำ
นะครับ <laughs> ก็ธรรมดานะครับ เป็นสีสันของบ้านลุงนะครับ ก็มีฮือฮา อ้าว พ่อปิดบ้านแล้ว ไปสาย อ้าว กลับมาดูน้องมนต์รำถวายต่อนะครับ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
อันนี้น้องมนต์ก็รำรอบที่สามแล้วนะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเม่นกราบคุม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอจึงได้นอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ
ครับตอนนี้น้องมนต์ก็กำลัง
๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
รำอยู่นะครับ รอบที่สามนะครับ
ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อ
ครับคลิปนี้นะครับจบไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องก็เรียบร้อยเลยนะครับ
นำเด้อละนำเด้อ